สวัสดีครับทุกคน ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วทั้งเรื่อง b-2 Spirit แล้วก็ b-21 Raider ที่เป็นสายล่องหนตัวท็อปของฝั่งสหรัฐ วันนี้มิกอยากชวนทุกคนขยับกล้องถอยออกมาอีกนิดนึง มาดูพี่กลางสายซิ่งอีกลำหนึ่งที่หลายคนเห็นรูปบ่อย แต่ไม่ค่อยรู้story เท่าไหร่ นั่นก็คือ B-1 Lancer หรือที่คนในวงการเรียกเล่นๆว่า B-1 ครับ เครื่องบินลำนี้เกิดมาพร้อมความฝันจะเป็นบอมเบอร์รุ่นใหม่ที่มาแทนทั้ง B-58 และ b-52 ในยุคสงครามเย็น แต่โดนการเมืองเรื่องงบประมาณกดเบรกจนเกือบไม่ได้เกิดจริงครับ แล้ววันหนึ่งก็ถูกปลุกกลับขึ้นมา ปรับดีไซน์ เปลี่ยน character และสุดท้ายเดินทางจากภาพบอมเบอร์นิวเคลียร์ทะลุแนวป้องกันโซเวียต ไปจบที่บทบาทรถบรรทุกระเบิดในอัฟกานิสถานและอิรัก แบกระเบิดธรรมดาได้มากที่สุดใน Inventory ของกองทัพอากาศสหรัฐในยุคของมันครับ ในคลิปนี้มิกอยากเล่าทั้งเส้นทางชีวิตของ B-1 ตั้งแต่รุ่นต้นแบบ B-1A ที่ถูกยกเลิกกลางทาง เหตุผลที่มันกลับมาเกิดใหม่ในชื่อ B-1B จุดเปลี่ยนจากนิวเคลียร์สู่ Conventional Bomb ล้วนๆ ไปจนถึงภาพปัจจุบันที่กำลังค่อยๆ เปิดทางให้ B-21 ขึ้นมารับไม้ต่อ แล้วท้ายที่สุดเราจะลองมองย้อนกลับมาจากมุมไทย ว่าเราควรเรียนรู้อะไรจากบอมเบอร์สายโหดที่ชื่อ B-1B มากกว่าคำถามง่ายๆว่าอยากซื้อไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปดูยุค 1960 ถึง 1970 ฝั่งสหรัฐกำลังมองหาเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ที่มารับไม้ต่อจาก B-52 และ B-58 Hustler แนวคิดที่ถูกวางไว้ตอนนั้นก็โหดมาก เขาบอกว่าอยากได้เครื่องที่เอาความเร็วระดับ Mach 2 ของ B-58 บวกกับระยะทางกับ payload ของ B-52 ให้อยู่ในลำเดียวกัน เป้าหมายสุดท้ายคือวันหนึ่งจะให้ลำใหม่นี้ค่อยๆแทนทั้งสองรุ่นไปเลยครับ ผู้ชนะการแข่งขันออกแบบตอนนั้นคือ North American Rockwell ที่ต่อมากลายเป็น Rockwell International ก่อนที่สายธุรกิจเครื่องบินจะไปอยู่กับ Boeing ในยุคหลัง แบบที่ได้ออกมาในช่วงแรกใช้ชื่อว่า B-1A จุดขายบนกระดาษคือบินได้เร็วระดับ Mach 2.2 ที่ระดับสูง แล้วก็สามารถไถลงมาต่ำๆที่ความเร็วประมาณ Mach 0.85 เพื่อมุดตามภูมิประเทศเลี่ยงเรดาร์ป้องกันประเทศของโซเวียต ใช้ปีกกวาดได้หลายมุม ทำให้เวลาอยากประหยัดเชื้อเพลิงก็เปิดปีกกว้าง แต่เวลาอยากซิ่งก็หุบปีกสุดๆ ลดแรงต้าน แล้วกดความเร็วขึ้นไปครับ ถ้ามองแค่สเปค มันคือความฝันของสายบอมเบอร์ยุคสงครามเย็นเลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาก็ตามสไตล์ของยุคเดียวกัน นั่นคือมันแพงมาก แล้วก็เกิดชนกับเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังมาแรงในเวลาใกล้เคียงกัน อย่างจรวดร่อน AGM 86 ALCM ที่ยิงจาก B-52 ได้ ระยะก็ไกล ความเร็วก็ใกล้เคียงกัน แถมฝั่งเพนตากอนเองก็เริ่มจริงจังกับแนวคิดเครื่องบินล่องหน ที่ท้ายที่สุดจะกลายมาเป็น b-2 Spirit ด้วยครับ ปี 1977 ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ เลยตัดสินใจเบรกแรง ตัดงบโครงการ B-1A ทั้งที่ตอนนั้นสร้างต้นแบบมาทดสอบไปแล้ว 4 ลำ การยกเลิกครั้งนั้นทำให้ B-1A ถูกตราหน้าว่าเป็นของเล่นแพง ที่โดนการเมืองงบประมาณสั่งจก ทั้งๆที่ยังไม่เคยเข้าประจำการจริงเลยสักลำเดียว แต่ในอีกมุมหนึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดสอบ B-1A ก็กลายเป็นฐานข้อมูลสำคัญที่ถูกหยิบมาใช้ต่อในยุคถัดไปเหมือนกันครับ เรื่องมันก็พลิกอีกทีในยุคประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนช่วงยุคต้น 80 เมื่อสหรัฐกลับมาใช้แนวทางแข็งกับโซเวียตมากขึ้น ปัญหาคือ B-2 ที่เป็นสายล่องหนเจนใหม่ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปี กว่าจะพร้อมใช้งานจริง ฝั่งการเมืองเลยกลับไปมองเครื่องที่มีอยู่ในมือ แล้วเจอว่า B-1 นี่แหละ อาจจะเอามาปัดฝุ่นปรับใหม่ให้ใช้งานได้เร็วกว่า โครงการ B-1 เลยถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชื่อ B-1B เป็นเวอร์ชั่นที่เอาดีไซน์เดิมมาปรับจูนหลายอย่างให้เหมาะกับบทบาทใหม่ โดยลดความเร็วสูงสุดจาก Mach 2.2 ลงเหลือประมาณ Mach 1.2 ถึง 1.25 เพื่อแลกกับโครงสร้างที่เสริมความแข็งแรงบรรทุกเชื้อเพลิงกับอาวุธได้มากขึ้น และเพิ่มมาตรการลดลายเซ็นเรดาร์ รวมทั้งปรับช่องลมเข้าเครื่องยนต์ให้เป็นแบบโค้งหักเพื่อลดย่านที่เรดาร์จะเห็นครับ จากเครื่องที่เดิมถูกออกแบบมาเป็นบินสูงเร็วทะลุแนวป้องกัน B-1B เลยถูกจูนใหม่ให้กลายเป็นนักมุดต่ำสายหนักมากขึ้น โจทย์ของมันคือบินต่ำเร็วๆ เจาะผ่านแนวป้องกันของ PVO โซเวียตในกรณีที่ต้องเปิดฉากโจมตีนิวเคลียร์ แทนที่จะพึ่งความเร็วสูงล้วนๆ บนระดับเพดานบินสูงแบบ B-1A ครับ B-1B ลำแรกเริ่มส่งมอบให้กองทัพอากาศสหรัฐในปี 1985 เข้าประจำการอย่างเป็นทางการกับ Strategic Air Command ปี 1986 และรับมอบครบ 100 ลำ ปี 1988 หลังจากนั้นมันก็เป็นหนึ่งในเสาหลักของฝูงบอมเบอร์ ยุคนั้นเคียงข้าง B-52H อยู่พักใหญ่ ในบทบาทบอมเบอร์นิวเคลียร์เต็มตัวครับ แต่โลกการเมืองไม่เคยหยุดอยู่กับที่ พอสงครามเย็นจบในช่วงต้นยุค 90 โจทย์ของบอมเบอร์สหรัฐก็เปลี่ยนตามไปด้วย Strategic Air Command ถูกยุบ ภารกิจบางส่วนย้ายไปอยู่ใต้ Air Combat Command แล้วฝ่ายการเมืองเองก็เริ่มมองว่าโลกใหม่อาจไม่จำเป็นต้องใช้บอมเบอร์นิวเคลียร์จำนวนมากเท่าเดิม ช่วงปี 1990 ต้นๆ กองทัพอากาศสหรัฐจึงค่อยๆ ถอดขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ของ B-1B ออก จนกระทั่งในปี 1994 มีการประกาศชัดว่า B-1B จะไปเน้นภารกิจ Conventional ล้วนๆ และในเวลาต่อมาก็มีการเริ่มกระบวนการดัดแปลงอย่างเป็นทางการ ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มทิ้งระเบิดธรรมดาทั้งหมด ไม่มีนิวเคลียร์อยู่บนโต๊ะอีกต่อไปครับ และพอเข้าสู่ยุคปลาย 90 B-1B ก็ได้ลงสนามจริงครั้งแรกในปฏิบัติการ Desert Fox ที่อิรัก ปี 1998 จากนั้นตามด้วย kosovo ปี 1999 แล้วก็ตามด้วยอัฟกานิสถานและอิรักหลังปี 2001 เป็นต้นมา ซึ่งช่วงสงครามต่อต้านการก่อการร้าย B-1B กลายเป็นหนึ่งในม้าทำงานตัวหลักของกองทัพอากาศสหรัฐ ทั้งในแง่ปริมาณระเบิดที่ทิ้งลงไป และในแง่บทบาทเครื่องบินที่วนอยู่บนฟ้า รอให้หน่วยภาคพื้นดินร้องขอการสนับสนุน เมื่อไหร่ก็พร้อมจะดิ่งลงไปทำงานให้ทันทีครับ ด้วย payload ภายในที่บรรทุกได้สูงสุดราว 75,000 ปอนด์ หรือประมาณ 34 ตัน B-1B สามารถใส่ JDAM ทีเดียวเป็น 10 ๆ ลูกในแต่ละเที่ยว ถ้าเป็นช่วงต้นสงครามอัฟกานิสถาน มีสถิติว่าช่วง 6 เดือนแรกมีแค่ 8 ลำที่ปรับใช้ แต่รับผิดชอบ payload รวมเกือบ 40% ของระเบิดทั้งหมดที่ฝ่ายพันธมิตรใช้ในสมรภูมินั้น นั่นแปลว่ามันถูกใช้เป็นรถบรรทุกระเบิดบนท้องฟ้าอย่างแท้จริงครับ ตรงนี้มิกอยากชวนทุกคนลองหยุดมองของจริงผ่านตัวเลขกันสักแป๊บหนึ่ง เพราะเวลาเราเห็น B-1B ในรูปบางทีจะรู้สึกแค่ว่า เฮ้ย มันยาว มันเท่ แต่ถ้าใส่ตัวเลขเข้าไป เราจะเริ่มเห็นภาพว่ามันโหดแค่ไหน เดี๋ยวมิกขอขึ้นตารางสรุปสเปคของ B-1B บนหน้าจอก่อน แล้วก็ค่อยเล่าให้ฟังทีละส่วนนะครับ ข้อมูลหลักมาจาก Fact Sheet US Air Force และแหล่งเทคนิคสรุปรวม พอดูตารางแล้วสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือขนาดของมัน ตัวลำยาวประมาณ 44 เมตรครึ่ง สูงกว่า 10 เมตร ช่วงปีกกลางเต็มๆเกือบ 42 เมตร แต่พอหุบปีกสุดเหลือแค่ประมาณ 24 เมตรเท่านั้น แปลว่าเครื่องลำเดียวสามารถเปลี่ยนบุคลิกจากปีกยาวดูเทอะทะ เป็นปีกหุบลุยเต็มที่ได้ในไม่กี่วินาทีเวลาอยู่บนฟ้าจริงๆ มันก็เลยสามารถสลับบทบาทระหว่างโหมดเดินทางไกลประหยัดกับโหมดลดแรงต้านบูสต์ความเร็วได้ค่อนข้างยืดหยุ่นครับ น้ำหนักเปล่าของ B-1B อยู่แถวๆเกือบ 190,000 ปอนด์ หรือราว 86-87 ตัน แต่ตอนวิ่งขึ้นเต็มที่ก็ไปได้จนถึงประมาณ 477,000 ปอนด์ หรือราว 216 ตัน ซึ่งตัวเลขพวกนี้บอกเราตรงๆว่าเฉพาะน้ำหนักเชื้อเพลิงกับอาวุธที่มันแบกขึ้นไปก็หนักกว่ารถถังหลักทั้งกองพันเสียครับ หัวใจการขับเคลื่อนมาจากเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน GE F101 GE 102 4 เครื่อง แต่ละเครื่องมี thrust พร้อม Afterburner มากกว่า 30,000 ปอนด์ รวมกันแล้วคือแรงดันระดับมหาศาลที่ดันเครื่องหนัก 200 กว่าตันให้วิ่งเกิน 900 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ Mach 1.2 ได้ แม้ตัวเลข Mach จะไม่ได้สูงเท่ารุ่น B-1A ในอดีต แต่มันถูกจูนเพื่อให้มี performance ที่ดีในระดับต่ำกับระดับกลาง ซึ่งเหมาะกับบทบาทมุดภัยคุกคามมากกว่าบินสูงทะลวงเฉยๆครับ ลูกเรือในลำมี 4 คน แบ่งเป็นนักบิน นักบินร่วม เจ้าหน้าที่ระบบโจมตี และเจ้าหน้าที่ระบบป้องกันตัวเอง ตรงนี้สะท้อนว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ระบบอาวุธกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อนมาก ไม่ใช่เครื่องที่นักบินคนเดียวจะ manage ทุกอย่างได้แบบเครื่องขับไล่บางรุ่น งานหลายอย่างต้องแบ่งกันทำ ทั้งการวางแผน การปล่อย JDAM หรือ JASSM ไปจนถึงการจัดการ jammer Chaff Flare และ Towel Decoy ที่ใช้หลอกเรดาร์กับ missile ของฝ่ายตรงข้ามครับ ดังนั้นพอเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกัน เราจะเห็นภาพว่า B-1B คือเครื่องที่อยู่ตรงกลางระหว่าง B-52 กับ B-2 มันแบกระเบิด conventional ได้หนักที่สุดในฝูง มีความเร็วสูงกว่า B-52 อย่างชัดเจน แม้จะไม่ล่องหนเท่า B-2 แต่ก็มีการลด RCS บางส่วน และถูกออกแบบให้ integrate เข้ากับ Mix Package ร่วมกับเครื่องอื่นๆได้ดีครับ มาถึงคำถามที่หลายคนมักจะอยากรู้กันต่อว่า เครื่องแบบนี้มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถึงจะสร้างได้ทั้งโครงการ ถ้าเปิดเอกสารเก่าๆก็จะพบว่าตอนที่สหรัฐอนุมัติงบสร้าง B-1B จำนวน 100 ลำในยุค 80 เขาตั้งเพดานค่าใช้จ่าย baseline ของโครงการไว้ราวๆ 20.5 พันล้านดอลลาร์ ในหน่วยเงินปีงบประมาณ 1981 สำหรับการพัฒนาและผลิตเครื่องเต็มฝูง ยังไม่นับรายการอื่นๆที่ตามมาในภายหลังครับ แต่พอเวลาผ่านไปต้นทุนจริงก็ขยับขึ้นตามธรรมชาติ ทั้งค่าปรับแบบ ค่าระบบป้องกันตัวเอง ค่าจัดหา simulator และค่าโลจิสติกอีกชุดใหญ่ รายงานตรวจสอบของ GAO ในช่วงปลายทศวรรษที่ 80 ประเมินว่าถ้านับรวม baseline กับกองงบอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับ B-1B เข้าไป ยอดรวมทั้งโครงการขยับขึ้นไปแถวๆ 26 ถึง 27 พันล้านดอลลาร์ ในหน่วยเงินยุคนั้นเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์มโหฬารมากตัวหนึ่งของยุคสงครามเย็น ถ้ามองในมุมราคาต่อเครื่องก็จะเห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนึง แหล่งข้อมูลด้านอากาศยานบางแห่งระบุ Unit Cost ของ B-1B ประมาณ 283.1 ล้านดอลลาร์ ในหน่วยเงินปีงบประมาณ 1998 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้รวมเฉพาะแค่โครงเหล็ก แต่สะท้อนค่าใช้จ่ายระดับโครงการในกรอบวิธีคิดของเขาด้วย ถ้ามิกลองคิดแบบหยาบๆ ใช้อัตราแลกเปลี่ยนกลมๆ 1 ดอลลาร์ประมาณ 33 บาท ตัวเลขนี้จะแปลว่าลำหนึ่งมีมูลค่าราว 9,300 ล้านบาท ในหน่วยเงินที่ยังไม่ปรับตามเงินเฟ้อมาจนถึงปัจจุบันครับ และถ้าเราเล่นภาพแพ็ค 12 ลำแบบที่มิกชอบใช้เทียบสเกลให้เห็นกันสนุกๆ ถ้าคูณตรงๆ 283 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องในกรอบคิดนั้นก็คูณ 12 จะได้ประมาณ 3.4 พันล้านดอลลาร์ หรือราว 112,000 ล้านบาท เฉพาะค่าตัวเครื่องในโลกสมมุติที่ยังไม่ใส่เงินเฟ้อ ไม่บวกค่าระบบอื่น และไม่คิดค่า restart สายการผลิตอะไรเลย ถ้าเป็นโลกจริงทุกอย่างจะบวมจากตัวเลขนี้ขึ้นไปอีกเยอะมากครับ แถมยังไม่รวมค่าใช้ชีวิตของมันในแต่ละปี ที่มีทั้งชั่วโมงซ่อมบำรุงต่อชั่วโมงบินสูงๆ และค่าเชื้อเพลิงกับอะไหล่ที่ต้องรองรับเครื่องจำนวนหนึ่งตลอดหลายสิบปี มีรายงานบางชิ้นระบุว่าบางช่วง 1 ชั่วโมงบินของ B-1B ต้องแลกกับชั่วโมงซ่อมบำรุงมากกว่า 40 ชั่วโมง ซึ่งสะท้อนความซับซ้อนของระบบและภาระฝั่งช่างซ่อมอย่างชัดเจนครับ ย้อนกลับมาปัจจุบันกันบ้าง ณ ช่วงกลางยุค 2020 กองทัพอากาศสหรัฐยังมี B-1B ประจำการอยู่ประมาณ 45 ลำ หลังจากทยอยปลดลำที่โครงการสึกหรอเกินคุ้มไปไว้ใน Boneyard ที่แอริโซนา เครื่องที่เหลือก็ถูกกระจายอยู่ตามฐานหลักอย่างไดเอสกับเอลส์เวิร์ธ และยังถูกใช้ฝึกซ้อมกับภารกิจเตรียมพร้อมใน indo pacific อยู่เรื่อยๆ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ ทุกคนรู้แล้วว่ายุคของ B-1B กำลังเดินสู่ช่วงท้าย เพราะ B-21 Raider เริ่มบินทดสอบและอยู่ในแผนที่จะขึ้นมารับบทบอมเบอร์หลักของฝั่งสหรัฐในช่วงทศวรรษหน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมาก แผนปัจจุบันคือจะทยอยปลด B-1B ทั้งฝูงก่อนกลางทศวรรษที่ 2030 แล้วให้ B-21 แทนที่ทั้ง B-1B กับ B-2 ในระยะยาวครับ สาเหตุก็ไม่ใช่อะไรซับซ้อน อายุโครงสร้างของ B-1B ถูกเผาไปเยอะมากจากการใช้งานหนักในอัฟกานิสถาน อิรัก หลายปีติดกัน ต้นทุนซ่อมบำรุงสูง และความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มีเรดาร์กับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ๆ ก็ไม่ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเทียบกับเครื่องล่องหนเจนใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อทะลุ A2AD Anti-Access Area Denial โดยเฉพาะครับ สุดท้ายมิกอยากชวนมองกลับมามุมไทยนิดหนึ่ง ถ้าเรามอง B-1B ในฐานะเคสศึกษา แทนที่จะมองแค่ความเท่ของมันอย่างเดียว เรื่องแรกที่ต้องยอมรับคือ เครื่องระดับนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับประเทศอย่างเราเลย แค่ค่าตัวลำหนึ่งก็ระดับเกือบหมื่นล้านบาท ถ้าคิดทั้งโครงการตั้งแต่สร้างฐานทัพ ระบบฝึก ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบข่าวกรอง ไปจนถึง maintenance span หลายสิบปี งบกลาโหมทั้งประเทศเรารวมกันหลายปีก็ยังต้องคิดดีๆ ว่าจะพอไหมครับ แต่สิ่งที่เราเอามาใช้ได้จาก B-1B คือแนวคิดเรื่องอำนาจยิงระยะไกลมากกว่า ตัวเครื่องลำนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าคุณมีแพลตฟอร์มที่บินไกล บินนาน และแบกอาวุธนำวิถีจำนวนมากได้ คุณสามารถสร้างผลทางยุทธศาสตร์จากฐานที่อยู่ไกลสมรภูมิออกไปหลายพันกิโลได้จริงๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เตือนเราด้วยว่าการจะมีขีดความสามารถแบบนั้น คุณต้องยอมแลกกับงบ การเมือง และโครงสร้างสนับสนุนที่มหาศาลมากแค่ไหน สำหรับประเทศขนาดกลางอย่างไทย โจทย์อาจจะไม่ใช่อยากมี B1 เป็นของตัวเองไหม แต่อาจจะเป็นคำถามว่าถ้าเราอยากมีเอฟเฟกต์แบบ Long Range Strike บ้าง เราควรสร้างด้วยอะไรที่สมเหตุสมผลกว่า เช่น การพัฒนาระบบอาวุธ Stand Off บนเครื่องขับไล่หรือโดรน การลงทุนในระบบจรวดภาคพื้นดินระยะไกล หรือการสร้าง network ข้อมูลที่ทำให้ทุกกระสุนที่ยิงออกไปมีเป้าหมายชัดเจนและคุ้มค่าที่สุดครับ ถ้าเรามองด้วยสายตาแบบนั้น B1B ก็จะกลายเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากว่า การไล่ตามอำนาจยิงระดับมหาอำนาจ มีด้านสวยหรูที่เราเห็นในรูป กับด้านมืดที่เต็มไปด้วยตัวเลขงบประมาณ และชั่วโมงซ่อมบำรุงที่ไม่ค่อยได้ขึ้นข่าว แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองด้านก็เป็นของคู่กันครับ สุดท้ายมิกเลยอยากทิ้งคำถามกับทุกคนว่า ในโลกที่กำลังเดินหน้าไปสู่ยุค B21 และระบบอาวุธระยะไกลเต็มรูปแบบ ประเทศอย่างเราควรโฟกัสที่การมีของใหญ่ หรือควรกลับมาดูว่าเราสามารถวางระบบให้ทุกบาทที่ใช้สร้างอำนาจต่อรองกับความมั่นคงได้มากที่สุดกันแน่ ใครมีมุมมองยังไงหรืออยากให้มิกหยิบเครื่องไหนมาเล่าต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมิกเก็บไปต่อยอดในตอนต่อๆไป แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ